ลงไปแล้วยิงแม่งให้หมดอะ ได้ป่าวะ
อยู่ไหน
บนเขาบนเขาเห็นแล้วเขาเขาเซฟอะ
ยังไม่เห็น
พี่พี่พี่เดี๋ยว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 คนนี้อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปคนนี้คนนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่มีคนล็อกขวาหน่อยเอาขวาหน่อยมีคนล็อกตรงไม้นอนอะไม้ตั้งอะเออพี่อยู่ไหนวะเดี๋ยว
ไม่เอ็ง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 เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาออกไปชาร์จให้เอาออกไปชาร์จเพื่อนตรงนู้นยิงยิงมาดิ เดี๋ยวออกไปชาร์จให้พี่ ไอ้เฮียลืมปรับโหมดปืนเกือบตายแล้วไอ้สัตว์เมื่อกี้
หลบกันหลังเขาหลังนะ
เอาแตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยทนายมาแล้วไปอู่เร็ว
ไอ้สามตัวสามตัวที่เห็นอยู่ตอนเนี้ย ตัวครบสอง
รถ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 รอให้มันเข้ามาใกล้ๆนะแล้วขับขับยิงมันขับมายิงมันอะ
ไอ้มีสี่ตัวมีสี่ตัวขี่เหยียบแม่งเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันลนแน่ถ้าขับยิงมันอะ
เออเหยียบเอาให้แตกเหลือน้อยที่สุดแล้วเดินลงยิงอ่ะ
พี่ต้องรีบแล้วพี่คนนึงอะเอาไงอะ
เข้าหลังกูกำลังเข้าแล้ว
เฮ้ย
เอามาแล้ว
เพื่อน
ไหนวะรถอยู่ไหนทางไหน
รถรถรถเร็วมันจะมาแล้ว ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วถอยมาถอยมาถอยมาเรารับเรารับเรารับ
คิวผมจะวิ่งไปบ้านแทงนะพี่ผมอยู่บ้านแทงนะ
เออเอาใครยิงอ่ะนัตตี้จีอ่ะ
แทนเราบ้านแทงแทน
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
นัตตี้จีนี่ใช่แคนเราป่ะเนี่ย
เฮ้ยกดปั๊มเลือดอีกเลยครับ
ได้ยิงตัวในบ้านแทงแตกอ่ะ
ทั้งแคนเลย
แตกหมดแตกหมด
แคนอะไร
เออสแกนสแกน
แตกหมดแล้วแตกหมดแล้วฮัลโหล แตกหมดแล้วครับ
เฮ้ยระวังสองชั้นนะเว้ยสองชั้นมี
มีเหรอ
เฮ้ยห่วยเจ๋งหาย
สไนอยู่ไหนอะผมไม่เห็นเลย
มันไม่มี
สองชั้นอยู่ไหน
กดดีเอ็กแล้วดีเอ็กไม่ติดไอ้เหี้ย
สองชั้นอยู่ไหนครับ
สองชั้นจะมาสองชั้นดิผมบอกสองชั้นก็บอกสองชั้นดิ
พี่คิวพี่คิวพี่คิวผมว่า
เพิ่งผมเพิ่งลงมาจากสองชั้นเนี่ย
ผมว่าพี่คิวไปออกแคนนั้นก่อนดีกว่าพี่เดี๋ยวเชิญแคนให้
ฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูเพื่อนยิงอีก
นี่พี่เอาตัวแคนลงแล้ว
พี่มาช่วยเก็บของหน่อยโอ้โหของผมแน่นจัดซิกสามกระบอก
แคนเรา
เฮ้ยขอขอขอสักกระบอกหนึ่งได้ไหม
มันไม่มีแล้ว
ไอ้ตั้มตั้มตั้มพี่ขอกอเหล็กใส่กอเหล็กได้ป่ะ
เอาเดียวดิ
วิ่งไปดีวิ่งไปของกูสิไปเฝ้าของใครดูของน่ะ
ผมของผม
พี่บีม
ผมยิงทั้งนั้นเลยเนี่ยตรงเนี้ย
อะไร
พี่บีมดูของ
ก็นี่ของพวกมึงก็อยู่นี่ไง